แสงแดดยามเช้าแผดเผาไปทั่วค่ายฝึกพิเศษเสียงนกเหล็กของเครื่องบินขับไล่ดังห่างๆจากท้องฟ้าผสมกับเสียงตะโกนฝึกซ้อมของทหารที่วิ่งเป็นแถวเสียงรองเท้าบูทกระแทกพื้นดังเป็นจังหวะตึงตึงตึงทุกอย่างสะท้อนถึงระเบียบวินัยอันเข้มงวดของกองทัพที่นี่ ที่มุมลานกว้างกองทหารผสมกำลังรวมตัวกันระหว่างหน่วยรบพิเศษสหรัฐอเมริกาและหน่วยรบพิเศษเกาหลีใต้การฝึกร่วมในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการรบแต่ใครจะรู้ว่ามันกำลังจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ถูกเล่าขานไปอีกนาน ท่ามกลางกลุ่มทหารผู้ชายร่างใหญ่กลับมีร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่โดดเด่นกว่าใครเธอคือร้อยโทลิซาโจนครูฝึกหญิงจากสหรัฐอเมริกาชื่อเสียงของเธอโด่งดังเรื่องการต่อสู้ตัวต่อตัวในสนามฝึกลิซ่าเคยเอาชนะผู้ชายตัวใหญ่กว่าเธอถึง2 เท่าได้อย่างง่ายดายด้วยเทคนิคมวยปล้ำผสมศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอึ้งไม่ใช่เพียงฝีมือ หากเป็นท่าทีของเธอที่เต็มไปด้วยความมั่นใจจนเกินขอบเขต เฮ้ พวกนาย เสียงของลิซ่าดังขึ้นขณะเดินวนรอบแถวทหารเกาหลีใต้ดวงตาสีฟ้าคมกริบจ้องไปที่แต่ละคนเหมือนกำลังประเมินเหยื่อ ฉันได้ยินมามากว่าพวกนายคือทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย แต่จากที่เห็นฉันสงสัยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ทหารเกาหลีใต้บางคนขบกรามแน่น พยายามอดทน ต่อคำยั่วยุบางคนกำมือจนเส้นเอ็นปูดขึ้นที่แขนแต่ก็ยังไม่กล้าขยับเพราะนี่คือการฝึกผสมหากทำอะไรเกินเลยไปอาจถูกตีความว่าไม่เคารพฝ่ายพันธมิตร ลิซ่าหัวเราะเบาๆก่อนจะหยุดยืนตรงกลางลานฝึกเธอถอดเสื้อคลุมทหารออกเผยให้เห็นเสื้อยืดรัดรูปที่แนบไปกับกล้ามเนื้อแน่นกระชับของผู้หญิงที่ผ่านการฝึกมาอย่างโชกโชนแล้วเธอก็ประกาศเสียงดังที่ทำให้ทั้งค่ายเงียบลงในทันที ถ้ามีใครกล้าขึ้นมาสู้กับฉันแล้วสามารถเอาชนะฉันได้ฉันจะยอมนอนด้วยเลย คำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ตกลงกลางสนามบรรยากาศเงียบกริบในเสี้ยววินาทีก่อนที่เสียงอื้ออึงจะดังขึ้น จากกลุ่มทหารทั้งสองฝ่ายบางคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจบางคนหันมามองหน้ากันราวกับไม่เชื่อสิ่งที่เพิ่งได้ยิน เธอพูดอะไรนะทหารเกาหลีใต้คนหนึ่งกระซิบถามเพื่อนแววตาเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความอับอาย ใช่เธอพูดแบบนั้นจริงๆเพื่อนอีกคนตอบพลางเม้มปากแน่น ทหารอเมริกันบางนายหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานพวกเขารู้จักนิสัยของลิซ่าดีว่าเธอเป็นคนไม่เคยเกรงใจใครแต่สำหรับทหารเกาหลีใต้นั่นไม่ใช่เรื่องตลกเลยมันคือการดูถูกศักดิ์ศรี หัวหน้าหน่วยฝึกเกาหลีใต้ร้อยตรีคังมินซอกยืนนิ่งอยู่ด้านหลังเขามองลิซ่าด้วยสายตาเย็นชาแม้ในใจจะโกรธจนแทบระเบิดแต่ก็ยังคงควบคุมอารมณ์ได้ดีเขารู้ว่า หากใครเผลอขึ้นไปโดยใช้อารมณ์มากกว่าสติผลลัพธ์อาจยิ่งตอกย้ำความหยิ่งทะนงของหญิงสาวคนนั้น ลิซ่ามองไปทั่วทั้งแถวเห็นว่าไม่มีใครก้าวออกมาเธอจึงยิ่งยิ้มเยาะมากขึ้น อะไรไม่มีใครกล้าจริงๆเหรอพวกนายเป็นทหารหรือเป็นแค่เด็กนักเรียนมัธยมปลายกันแน่น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยการดูแคลน คำพูดนั้นเหมือนเข็มแหลมที่แทงลงไปในใจของทุกคนเสียงหายใจแรงๆของทหารเกาหลีใต้ดังเป็นระยะแต่ก็ยังไม่มีใครก้าวออกมาเพราะไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร บรรยากาศในลานฝึกเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆอากาศที่ร้อนจัดกลับดูเหมือนเย็นเยือกราวกับทุกคนกำลังอยู่ท่ามกลางศึกที่ยังไม่เริ่มต้น ลิซ่ายืนกอดอกมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยเหมือนผู้ชนะตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ก็อย่างที่คิดนั่นแหละไม่มีใครคู่ควรกับฉันเลย เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วลานแต่สำหรับทหารเกาหลีใต้นับร้อยที่ยืนอยู่นั่นไม่ต่างอะไรจากการถูกตบหน้าต่อหน้าฝูงชน และในเสี้ยววินาทีนั้นเองที่สายตาของคังมินซอก็กวาดไปทั่วแถวก่อนจะหยุดนิ่งมุมปากของเขาไม่ได้ยิ้มแต่แววตากลับสื่อความหมายว่าศึกนี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงหัวเราะเยาะของลิซ่ายังคงก้องอยู่ในลานฝึกความอับอายและความโกรธถูกกดทับอยู่ในอกของทหารเกาหลีใต้แต่ละคนกัดฟันแน่นกำหมัดจนเส้นเลือดปูดที่แขนเหงื่อที่ไหลตามขมับไม่ใช่เพียงเพราะอากาศร้อนแต่เป็นเพราะแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา ลิซ่าเดินไปตามแถวทหารอย่างเชื่องช้าราวกับนักล่าที่เดินวนรอบฝูงสัตว์ที่ไร้ทางสู้เธอจงใจอยู่ตรงหน้าทหารเกาหลีใต้นายหนึ่งชายหนุ่มยืนตรงตามระเบียบแววตาจริงจังไม่สั่นไหวแต่ลิซ่ากลับเอื้อมมือมาตบหน้าด้วยฝ่ามือเสียงดังเพี้ย ทหารหนุ่มสะดุ้งแต่ยังคงยืนตึงไม่ตอบโต้เสียงฮือดังขึ้นทันทีจากกลุ่มเพื่อนร่วมหน่วย อะไรนะหรือว่าแค่นี้ยังรับไม่ได้ลิซ่าเอียงคอยิ้มเยาะแล้วผลักอกเขาแรงๆจนเซถอยหลังหนึ่งก้าว พวกนายไม่คู่ควรกับคำว่าทหารพิเศษด้วยซ้ำเธอตะโกนเสียงดังจนก้องไปทั่วสนาม คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงบนเกียรติของทุกคนทหารหลายคนเริ่มส่งเสียงโวยวายบางคนขยับเท้าจะก้าวออกมาแต่ถูกเพื่อนข้างๆรั้งไว้ความโกรธเดือดพล่านในดวงตาของแต่ละคนชัดเจน ลิซ่าไม่หยุดเธอเดินไปหยุดตรงหน้าทหารอีกคนคราวนี้เธอจ้องเขม็งก่อนจะใช้มือตีที่ไหล่แรงๆแล้วพูดกระแทกเสียง นี่หรือคือทหารของเกาหลีใต้แค่แรงกระแทกเล็กน้อยก็แทบล้มแล้ว ทหารคนนั้นกำฟันแน่นจนกรามสั่นเส้นเอ็นที่คอปูดขึ้นแต่เขายังไม่ขยับเพราะรู้ว่า หากใช้กำลังตอบโต้เขาจะทำให้ทั้งหน่วยเสียหาย ลิซ่าเดินต่อไปเหมือนกำลังสนุกกับการยั่วโมโหเธอผลักบ้างด่าบ้างบางครั้งถึงกับหัวเราะใส่หน้าทหารชายที่ยืนนิ่งไม่ตอบโต้ ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นร้อยตรีคังมินซอกยังคงยืนอยู่ด้านหลังเขาสวมหมวกทหารกอดอกเงียบแววตาจับจ้องไปที่ลิซ่าอย่างไม่วางสายตาราวกับกำลังอ่านการเคลื่อนไหวของเธอทุกอย่างเขารู้ว่าอีกไม่นานหญิงสาวจะต้องทำพลาดเองเพราะความหยิ่งที่ล้นเกินขอบเขต ผู้การเราจะปล่อยให้เธอทำแบบนี้จริงๆเหรอครับเสียงกระซิบจากรองผู้บังคับบัญชาดังขึ้นข้างๆมินซอก มินซอกหันมามองเล็กน้อยก่อนตอบเสียงเรียบใจร้อนเกินไปก็เหมือนเปิดช่องให้ศัตรูโจมตีเราต้องรอจังหวะที่ใช่ รองผู้บังคับบัญชากัดฟันข่มอารมณ์ไว้แม้จะไม่เห็นด้วยนักแต่เขาเชื่อใจผู้นำของตัวเอง ลิซ่าเมื่อเห็นว่าไม่มีใครกล้าขยับเธอยิ่งได้ใจเธอยกเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งก่อนจะตะโกนด้วยน้ำเสียงท้าทายดูซะ ทั้งหน่วยนี้มีแต่พวกขี้ขลาดพวกนายไม่กล้าสู้กับผู้หญิงคนเดียวด้วยซ้ำแล้วจะไปสู้กับศัตรูในสนามรบได้ยังไง เสียงฮือฮาเริ่มกลายเป็นความโกรธที่เดือดพล่านทหารเกาหลีใต้บางคนหายใจแรงจนหน้าแดงแต่ยังถูกเพื่อนข้างๆดึงแขนห้ามไว้คำพูดของลิซ่าเหมือนน้ำมันที่ราดลงกองไฟ ลิซ่าเดินกลับมายืนตรงกลางสนามอีกครั้งยกแขนขึ้นกางออกราวกับนักแสดงที่กำลังรอเสียงปรบมือ เอ้า ไม่มีใครสักคนเหรอ หรือว่าพวกนายแค่ดีแต่พูด ถ้าไม่กล้า ก็แค่ยอมรับเถอะว่าพวกนายต่ำกว่าฉัน บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบไม่มีใครหายใจออกเสียงหัวใจเต้นแรงของทหารแต่ละคนดังสะท้อนอยู่ในอกบางคนหลับตาแน่นพยายามข่มอารมณ์ไม่ให้ระเบิด คังมินซอกก้าวออกมาหนึ่งก้าวท่ามกลางความเงียบสงัดทุกสายตาหันไปจับจ้องที่เขาเขายืนตรงสีหน้าสงบนิ่งแต่แววตาเต็มไปด้วยประกายแข็งกร้าว ลิซ่าเลิกคิ้วมองเขาด้วยสายตาเย้ยหยันอ๋อหรือว่าในที่สุดก็มีใครกล้าออกมาแล้ว แต่แทนที่มินซอกจะตอบโต้ทันทีเขากลับหยุดนิ่งแล้วพูดเพียงประโยคสั้นๆที่ทำให้ทุกคนชะงัก ยังไม่ถึงเวลา เสียงนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักทุกคนหันไปมองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าหมายความว่าอะไร มินซอกถอนหายใจเบาๆแล้วก้าวถอยหลังกลับไปยังตำแหน่งเดิมเขาเลือกที่จะรอดูต่อไปเพราะในสายตาของเขาลิซ่ากำลังเดินเข้าสู่หลุมพรางที่เธอสร้างขึ้นเองความหยิ่งทะนงของเธอจะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอพลาดและนั่นคือจังหวะที่เขารอคอย เสียงหัวเราะของลิซ่ายังคงก้องสะท้อนในลานฝึกเธอก้าวขึ้นไปยืนตรงกลางอย่างท้าทายดวงตาสีฟ้าเป็นประกายคล้ายกำลังเรียกเหยื่อให้เข้ามาหาเอาล่ะใครจะเป็นคนแรก หรือว่าพวกนายจะหลบอยู่ข้างหลังไปตลอด ความเงียบปกคลุมอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนจะมีทหารเกาหลีใต้นายหนึ่งก้าวออกมา เขาเป็นชายหนุ่มร่างกำยำใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและโกรธแค้นเขาไม่อาจทนต่อการถูกเหยียดหยามอีกต่อไป เสียงเพื่อนร่วมหน่วยร้องห้ามอย่าเธอรอให้เราหลุดเองแต่ชายหนุ่มไม่ฟังเขายืดอกเดินตรงไปหาลิซ่าด้วยท่าทางแข็งกร้าว ลิซ่ายิ้มมุมปากแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจดีอย่างน้อยก็ยังมีใครบางคนที่ไม่ขี้ขลาด สัญญาณเริ่มต้นถูกให้ขึ้นทหารหนุ่มพุ่งเข้าใส่ด้วยแรงทั้งหมดที่มีหมัดหนักพุ่งตรงไปยังหน้าของลิซ่าแต่หญิงสาวกลับเอนตัวหลบอย่างง่ายดายก่อนจะใช้แรงจากการหมุนตัวเตะสวนเข้าที่ท้องของเขาเต็มแรง ปักเสียงกระแทกดังสนั่นทหารหนุ่มตรงอสุดเข่าลงกับพื้นทันทีก่อนที่ลิซ่าจะก้าวเข้าไปข้างหลังจับล็อกคอและกดลงกับพื้นด้วยความรวดเร็ว ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีเสียงร้องเชียร์ของเพื่อนร่วมหน่วยเงียบลงกลายเป็นความตกตะลึงแทน อะไรนะจบแล้วหรือเสียงทหารอเมริกันบางคนพูดพลางหัวเราะออกมา ลิซ่าผลักร่างของคู่ต่อสู้ออกจากตัวเธอเช็ดเหงื่อเล็กน้อยแล้วหัวเราะเบาๆนี่น่าเหรอความแข็งแกร่งของเกาหลีใต้ฉันผิดหวังจริงๆคำพูดนั้นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้หลายคนอยากลุกขึ้นสู้ต่อทันทีทหารอีกนายหนึ่งทนไม่ไหวก้าวออกมาอย่างรวดเร็วคราวนี้ฉันเอง เขาเป็นชายหนุ่มที่มีท่าทางคล่องแคล่วมากกว่าใช้เท้าพุ่งเข้าหาลิซ่าอย่างฉับไวหมัดและเท้าถูกฟาดใส่อย่างต่อเนื่องแต่ลิซ่ายังคงป้องกันได้ทั้งหมดเธอใช้แขนรับหมัดบิดตัวหลบเตะและสุดท้ายฉวยจังหวะคว้าแขนของเขาก่อนจะเหวี่ยงตัวทุ่มลงกับพื้นเสียงดังโครม เสียงอื้ออึงดังขึ้นอีกครั้งทหารเกาหลีใต้หลายคนแทบจะก้าวออกมาในเวลาเดียวกันแต่ก็ถูกเพื่อนๆห้ามไว้เพราะรู้ดีว่าถ้าบุกเข้าพร้อมกันมันจะไม่ต่างอะไรกับการขาดสติ ลิซ่าหัวเราะเสียงดังยิ่งกว่าเดิมเธอเชิดหน้าขึ้นเหมือนราชินีที่ครอบครองสนามฝึกนี้ได้แล้วนี่หรือคือกองกำลังพิเศษของพวกนายสองคนแล้วนะยังไม่พอใจอีกเหรอ หรืออยากให้ฉันจัดการทีละ10ทหารเกาหลีใต้หลายคนตัวสั่นด้วยความโกรธความอับอายกัดกินใจทุกคนพวกเขาคือหน่วยรบที่ผ่านการฝึกหนักที่สุด ในประเทศแต่กลับถูกครูฝึกหญิงจากต่างแดนเหยียบย่ำต่อหน้า เสียงรองผู้บังคับบัญชากระซิบอีกครั้งที่ข้างหูคังมินซอกผู้การครับถ้าปล่อยไปมากกว่านี้เราจะเสียศักดิ์ศรีหมดแล้วนะครับ มินซอกไม่ตอบทันทีเขายังคงจ้องมองไปที่ลิซ่าด้วยแววตานิ่งงันแต่ในใจกลับเดือดพล่านเขาเห็นทุกจังหวะทุกการเคลื่อนไหว และรู้ดีว่าลิซ่าไม่ได้เหนือกว่าด้วยพละกำลังอย่างเดียวแต่เพราะเธอควบคุมอารมณ์ของคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์ ความโกรธคือจุดอ่อนและเธอกำลังใช้สิ่งนั้นเล่นงานทหารเกาหลีใต้ทีละคน ลิซ่าเดินวนรอบสนามอีกครั้งเสียงหัวเราะของเธอเต็มไปด้วยการเย้ยหยันฉันคงต้องกลับบ้านไปเล่าให้ทุกคนฟังแล้วล่ะว่าหน่วยพิเศษเกาหลีใต้ไม่มีอะไรเลยนอกจากชื่อเสียง คำพูดนั้นทำให้ความเงียบปกคลุมไปทั่วลานอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเสียงโวยวายไม่มีเสียงตะโกนมีเพียงสายตาหลายร้อยคู่ที่มองตรงไปยังร้อยตรีคังมินซอก เขายังคงยืนสงบนิ่งแต่ดวงตาที่แข็งกร้าวเริ่มเผยออกมาเล็กน้อยทุกการเคลื่อนไหวของลิซ่าไม่พ้นสายตาของเขาและในใจของมินซอกก็เริ่มชัดเจนขึ้นทีละนิดว่า เวลาของเขาใกล้มาถึงแล้ว สนามฝึกกลางค่ายตกอยู่ในความเงียบราวกับไม่มีลมหายใจทุกสายตาหันไปมองที่ชายหนุ่มร่างสูงผู้ก้าวออกมาจากแถวอย่างมั่นคงร้อยตรีคังมินซอกหัวหน้าหน่วยรบพิเศษเกาหลีใต้ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งเยือกเย็นและการวางกลยุทธ์เหนือชั้นเขาไม่เคยยอมให้ความโกรธมาบดบังสติแต่ครั้งนี้สิ่งที่ลิซ่าครูฝึกหญิงชาวอเมริกันพูดและทำมันได้จุดไฟในใจของทุกคน ลิซ่าหันมาส่ายยิ้มมองเขาอย่างท้าทาย คิดว่าพอจะชนะฉันได้หรือแค่อยากเอาหน้าให้ลูกน้องดู เสียงหัวเราะเย้ยหยันของเธอก้องไปทั่วสนามทำให้ทหารหลายคนกำหมัดแน่นด้วยความโมโหแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรคังมินซอกเพียงแค่หายใจเข้าลึกๆก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ผมไม่ได้สู้เพื่อตัวเองแต่สู้เพื่อศักดิ์ศรีของกองทัพผม คำพูดนั้นสั้นนักแต่หนักแน่นราวกับหินผาทุกคนที่ได้ยินต่างรู้ทันทีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เกมไม่ใช่การประลองเพื่อความสนุกแต่คือศึกเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ เสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มต้นการประลองทั้งค่ายระเบิดเสียงเชียร์เบาๆที่เต็มไปด้วยความกดดัน ลิซ่าเป็นฝ่ายบุกก่อนร่างเพรียวแข็งแรงของเธอพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วปล่อยหมัดตรงเป้าหมายอย่างแม่นยำเธอเคยล้มผู้ชายตัวใหญ่กว่าเธอมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนการโจมตีของเธอรวดเร็วและเด็ดขาดจนผู้ชมแทบตามไม่ทัน แต่คังมินซอกไม่ใช่คนธรรมดาเขาเอนตัวหลบด้วยความนิ่งสงบก้าวข้างอย่างมั่นคงก่อนยกแขนบล็อกอย่างมีจังหวะราวกับเขาอ่านการเคลื่อนไหวของเธอออกล่วงหน้า หืม ลิซ่าขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอไม่คิดว่าจะเจอใครที่รับการโจมตีของเธอได้ตั้งแต่ต้น เธอเร่งเกมทันทีฟาดหมัดซ้ายขวาเตะสูงเตะต่ำราวกับพายุถาโถมทหารที่ยืนล้อมรอบถึงกับอ้าปากค้าง เพราะจังหวะการโจมตีของเธอแทบไม่มีช่องว่างแต่ทุกครั้งคังมินซอกกลับปัดออกหรือหลบหลีกได้อย่างใจเย็น เขาไม่ตอบโต้เร็วเกินไปไม่ใช่เพราะทำไม่ได้แต่เพราะเขากำลังจับจังหวะเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคู่ต่อสู้ ลิซ่าหัวเราะขึ้นอีกครั้งคิดว่าจะยืนนิ่งแบบนี้ได้ตลอดหรือไง เธอพุ่งเข้ามาอีกครั้งด้วยการเตะกวาดหวังปิดเกมแต่คราวนี้คังมินซอกก้าวข้ามแนวการเตะพลิกตัวใช้แขนล็อกขาเธอไว้เพียงชั่วพริบตาลิซ่าต้องรีบถอยหลังอย่างเสียเชิง เสียงฮือฮาดังขึ้นจากเหล่าทหารเกาหลีใต้ทุกคนเริ่มเห็นประกายแห่งความหวัง คังมินซอกไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเพียงแค่ยืนมั่นคงเหมือนภูเขามองคู่ต่อสู้ด้วยแววตานิ่งสงบแต่เด็ดขาดสายตานั้น ทำให้ลิซ่ารู้สึกว่าความมั่นใจที่เธอมีมาตลอดเริ่มถูกสั่นคลอน เธอขบกรามแน่นไม่ยอมรับว่ากำลังถูกกดดัน ดีงั้นฉันจะจริงจังขึ้นแล้ว เธอปรับท่าก้าวชิดเข้ามาอย่างระมัดระวังคราวนี้เธอไม่ได้โจมตีด้วยความบ้าบิ่น แต่เลือกที่จะรอจังหวะเหมือนกันมันกลายเป็นศึกแห่งสมาธิใครพลาดก่อนคือแพ้ ทหารรอบสนามแทบไม่กล้ากระพริบตาทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเต็มไปด้วยแรงกดดันราวกับสนามฝึกแปรเปลี่ยนเป็นสมรภูมิรบจริง ในวินาทีนั้นเองคังมินซอขยับก้าวแรกเขาเปลี่ยน จากการรับเป็นรุกหมัดของเขาไม่เร็วเท่าของลิซ่าแต่แม่นยำและหนักแน่นจนทำให้เธอต้องถอยหนีทันที นี่มันลิซ่ารู้สึกเหมือนเธอกำลังเผชิญศัตรูที่อ่านใจเธอออกหมด เสียงตะโกนเชียร์ของทหารเกาหลีเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สู้เพื่อเกาหลีใต้สู้เพื่อศักดิ์ศรี การต่อสู้ดำเนินต่อไปท่ามกลางบรรยากาศกดดันและเร่าร้อนไม่มีใครกล้าหันหน้าหนีเพราะนี่คือศึกที่พวกเขาไม่มีวันลืม เสียงเชียร์รอบสนามเริ่มดังขึ้นทีละน้อยก่อนจะกลายเป็นคลื่นโหมกระหน่ำทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่สองร่างตรงกลางลิซ่าครูฝึกหญิงผู้หญิงผยองและคังมินซอกหัวหน้าหน่วยเกาหลีใต้ผู้สงบนิ่ง ทันทีที่เสียงรองเท้าของลิซ่ากระแทกพื้นเธอก็พุ่งเข้าหาอย่างไม่ลังเลหมัดและศอกที่เต็มไปด้วยแรงระเบิดจากการฝึกแบบอเมริกันถูกปล่อยออกมาเป็นชุดรวดเร็วรุนแรงและหนักหน่วงทุกครั้งที่หมัดพุ่งออกไปราวกับสายลมแหวกอากาศเสียงฟึบฟึบทำให้ผู้ชมแทบหยุดหายใจ คังมินซอกยังคงตั้งสมาธิใบหน้าของเขาไม่สะทกสะท้านเขาก้าวข้างเพียงเล็กน้อยเอี้ยวตัวหลบ ในจังหวะที่แม่นยำแล้วสวนกลับด้วยหมัดตรงที่สั้นและคมพอจะทำให้ลิซ่าชะงักไปครู่หนึ่ง อะไรกันลิซ่าพึมพำในใจความมั่นใจที่เธอมีเริ่มสั่นคลอน เธอรวบรวมแรงทั้งหมดกัดฟันแน่นแล้วใช้ท่าจับทุ่มที่เธอเคยใช้ล้มทหารใช้ร่างใหญ่ได้หลายสิบคนมาก่อนร่างของเธอหมุนกายหวังจะใช้แรงเหวี่ยงคว้าตัวคังมินซอกลงพื้นให้จบเกม แต่เขากลับเคลื่อนไหวเบี่ยงออกไปเพียงครึ่งก้าวมือหนึ่งจับข้อมือเธออีกมือดันเข้าที่ไหล่ผลักกลับอย่างใจเย็นร่างเพรียวของลิซ่าล้มลงแทบจะกระแทกพื้นแต่เธอใช้ความชำนาญพลิกตัวกลับมายืนได้อีกครั้งทว่าเสียเชิงไปแล้ว เสียงฮือฮาจากเหล่าทหารดังสนั่นหลายคนตะโกนออกมาอย่างไม่เชื่อสายตา ผู้กองทำได้จริงๆลิซ่าเสียจังหวะแล้ว สีหน้าของลิซ่าเริ่มเปลี่ยนไปจากมั่นใจกลายเป็นเคร่งเครียดดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความดื้อรั้นเธอเริ่มทุ่มแรงมากขึ้นเรื่อยๆทุกหมัดที่ออกไปไม่ใช่แค่เทคนิคแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ คังมินซอกรับรู้ได้ทันทีเขามองเห็นช่องโหว่จากความหงุดหงิดนั้นทุกการโจมตีของเธอเร็วก็จริงแต่กลับไร้ความคมชัดเหมือนตอนเริ่มต้นราวกับพายุที่ปั่นป่วนเกินควบคุม ใจเธอแกว่งแล้วคังมินซอกคิดในใจ เขาอาศัยความเร็วที่แม่นยำและสมาธิที่มั่นคงตอบโต้ทุกการบุกด้วยท่าที่เรียบง่ายแต่เฉียบคมกว่าลิซ่าถูกบล็อกถูกหลบและถูกสวนกลับครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงตะโกนเชียร์ของทหารเกาหลีใต้ยิ่งดังขึ้น คังมินซอกสู้เพื่อกองทัพ ศักดิ์ศรีของเราอยู่กับเขาแล้ว ยิ่งเสียงเหล่านี้ดังลิซ่ายิ่งเดือดเธอรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากรอบด้านฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ฉันคือครูฝึกอเมริกัน เธอคิดพร้อมกับก้าวเข้ามาอีกครั้งใช้แรงทั้งหมดเตะสูงตรงไปที่ศีรษะของคังมินซอก แต่เขาโน้มตัวหลบอย่างสงบแล้วก้าวเข้าประชิดในเสี้ยววินาทีหมัดสั้นๆกระแทกเข้าที่สีข้างลิซ่าอย่างแม่นยำอึกลิซ่าสวนเซ่ไปข้างหลังร่างกายเริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ทหารรอบสนามตะโกนดังยิ่งกว่าเดิมบางคนถึงกับกระทืบเท้าตามแรงเชียร์มันชัดเจนแล้วว่าความได้เปรียบกำลังอยู่ในมือของคังมินซอกลิซ่าหายใจทีเหงื่อไหลอาบใบหน้าดวงตาเริ่มพร่าเล็กน้อยเธอหงุดหงิดจนกัดฟันแน่นโถมแรงเข้าไปอีกครั้งอย่างไร้แบบแผนจนทุกคนเห็นชัดว่าเธอกำลังเสียเปรียบ แต่ถึงอย่างนั้นไฟแห่งความดื้อรั้นในสายตาของเธอยังไม่ดับและศึกครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆเสียงลมหายใจแรงๆของลิซ่าดังก้องในหัวเธอเองหัวใจเต้นทีราวกับกำลังถูกบีบคออยู่ภายในความมั่นใจอันเคยเต็มเปี่ยม เริ่มสั่นคลอนเหมือนกำแพงที่ร้าวรานต่อหน้าสายตาทหารนับร้อยคู่เธอเคยย่ามใจคิดว่าทหารเกาหลีใต้ไม่มีใครสามารถล้มเธอได้แต่เวลานี้เธอเริ่มรู้แล้วว่าความจริงโหดร้ายกว่าที่คิด คังมินซอกยังคงยืนนิ่งใบหน้าสงบร่างกายมั่นคงเหมือนภูผาเขาไม่เร่งรัดไม่โจมตีจนเกินไปแต่กลับเลือกจะรอ ให้ลิซ่าเป็นฝ่ายบุกก่อนทุกครั้งแล้วสวนกลับด้วยหมัดสั้นๆที่แม่นยำและหนักหน่วง เสียงปักดังสนั่นเมื่อหมัดของเขากระแทกเข้าที่หน้าท้องลิซ่าในจังหวะที่เธอเผลอเปิดช่องร่างเพรียวของเธอเซถอยหลังไปหลายก้าวก่อนจะล้มลงกระแทกพื้นแข็งต่อหน้าทหารทั้งค่าย โอ้ยเสียงร้องสั้นๆหลุดออกมาจากริมฝีปากเธอ ทันใดนั้นเสียงฮือฮาดังขึ้นรอบสนามราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจทุกนายต่างอึ้งตาค้างไม่คิดว่า จะได้เห็นครูฝึกหญิงผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้จากอเมริกาถูกล้มลงต่อหน้าต่อตา เธอล้มแล้ว คังมินซอกทำได้จริงๆเสียงเหล่านั้นเหมือนหอกที่ปะแทงเข้าจิตใจลิซ่าเธอพยายามกัดฟันยันตัวเองลุกขึ้นขาทั้งสองสั่นระริกจนแทบทรงตัวไม่ได้ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกใจไม่ใช่เพราะเจ็บเพียงอย่างเดียวแต่เพราะความกลัวเริ่มก่อตัวในใจเธอ เธอไม่เคยกลัวในสนามฝึกมาก่อนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแพ้ผู้ชายเอเชียคนหนึ่งที่เธอเคยมองว่าตัวเล็กกว่ามาตรฐานของทหารพิเศษอเมริกันแต่ความจริงที่ปรากฏต่อหน้ากลับโหดร้ายกว่าที่เธอเคยสบประมาท คังมินซอกก้าวเข้ามาช้าๆดวงตานิ่งเรียบแต่คมกริบราวกับนักรบผู้ไม่จำเป็นต้องอวดอ้าง ลุกขึ้นสิศึกยังไม่จบเสียงของเขาดังทุ้มแต่ไม่ใช่การเยาะเย้ยมันคือคำท้าทายที่จริงจัง ลิซ่าหายใจแรงเธอพยายามฝืนยืนขึ้นอีกครั้งแต่ขาสั่นจนแทบยกไม่ขึ้นร่างกายตอบสนองช้าลงเหมือนถูกถ่วงด้วยหินหนักความมั่นใจในตอนแรกกำลังแปรเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังทีละน้อย ในหัวของเธอเสียงคำพูดที่เคยท้าทายก้องขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าใครชนะฉันได้จะยอมนอนด้วยเลย คำพูดนั้นในตอนแรกเธอพูดเพราะความหยิ่งผยองเพื่อยั่วยุและทำให้ทหารเกาหลีใต้รู้สึกต่ำต้อยแต่ตอนนี้กลับย้อนมัดตัวเองอย่างเจ็บแสบมันเหมือนห่วงเหล็กที่รัดคอทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกทุกคนในค่ายจำคำพูดนั้นได้และทุกครั้งที่เธอล้มลงความอับอายจากคำพูดนั้นก็ยิ่งทับถม เสียงเชียร์ของทหารเกาหลีใต้ดังขึ้นเรื่อยๆคังมินซอกจบมันซะ เพื่อศักดิ์ศรีของเรา ท่ามกลางเสียงเหล่านั้นลิซ่ากลับรู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆเธอเริ่มไม่มั่นใจว่าจะสู้ต่อได้จริงหรือไม่ใจเธอเริ่มตะโกนว่าอย่าแพ้แต่ร่างกายกลับทรยศไม่สามารถเคลื่อนไหวอย่างที่เคยทำคังมินซอกยังคงยืนนิ่งไม่บุกซ้ำไม่เอาเปรียบแต่ยิ่งทำให้ลิซ่าอึดอัดเธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกมองลงมาเหมือนเด็กดื้อที่ถูกผู้ใหญ่ปราบ เธอกำหมัดแน่นอีกครั้งพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลือทั้งหมดเพื่อยืนขึ้นแม้จะรู้ดีว่าความพ่ายแพ้กำลังใกล้เข้ามาเธอฝืนตัวเองให้ก้าวออกไปเผชิญหน้าอีกครั้งแต่ในใจลึกๆเธอรู้แล้วว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ลิซ่าหอบหายใจแรงเหงื่อไหลอาบแก้มจนแสบตาขาทั้งสองแทบไม่ตอบสนองแต่ความดื้อรั้นยังผลักดันให้เธอฝืนยืนต่อไปดวงตาคมของเธอเต็มไปด้วยความดันทุรังฉันต้องชนะฉันคือครูฝึกอเมริกันฉันไม่อาจยอมแพ้ต่อหน้าทหารเกาหลีพวกนี้ได้ความคิดเช่นนั้นกดดันเธอจนแทบจะระเบิดออกมา คังมินซอกยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าร่างสูงใหญ่ที่มั่นคงดั่งภูผาเขาไม่ได้ยกหมัดขึ้นเพื่อโจมตีแต่สายตานั้น เต็มไปด้วยวินัยและความเด็ดขาดราวกับจะบอกว่าฉันพร้อมปกป้องศักดิ์ศรีนี้แม้ไม่ต้องทำร้ายใครเกินจำเป็น ลิซ่ากัดฟันแน่นความอับอายบีบรัดหัวใจเธอตัดสินใจใช้สิ่งที่เธอเองไม่อยากยอมรับว่าเป็นการเล่นสกปรกเธอแซงโซซัดโซเซก้าวเข้ามาเหมือนจะล้มแล้วทันใดนั้นก็พุ่งตัวเข้าหาหวังจะใช้เข่าเสยเข้าที่ท้องของคังมินซอกในจังหวะเผลอ อักเสียงทหารบางนายร้องขึ้นเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวนั้นทุกคนรู้ว่าไม่ใช่การประลองตามครรลองแต่เป็นกลอุบายที่หวังจะปิดเกม ทว่าคังมินซอกกลับไม่ตกใจเลยเขามองออกตั้งแต่แรกว่าลิซ่ากำลังคิดอะไรร่างของเขาขยับเพียงเล็กน้อยมือหนึ่งคว้าข้อมือเธออีกมือจับเข้าที่ไหล่จากนั้นใช้แรงที่พอเหมาะพลิกตัวพาลิซ่าล้มลงกับพื้นในจังหวะเดียว ปึก เสียงร่างกระแทกพื้นดังชัดลิซ่าถูกกดให้นอนราบแขนทั้งสองข้างถูกล็อกอย่างแน่นหนาเธอพยายามดิ้นแต่ไร้ผลแรงของเธอเทียบไม่ได้กับความมั่นคงและเทคนิคของคังมินซอก แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นคือเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงเกินจำเป็นเขาไม่ได้เตะไม่ได้ชกเพื่อย้ำชัยเขาเพียงใช้การควบคุมที่สง่างามปราบคู่ต่อสู้โดยไม่ทำลายเกียรติของเธอเกินไป เสียงเงียบกริบปกคลุมสนามอยู่เสี้ยววินาทีก่อนที่เสียงปรบมือดังขึ้นทีละน้อย และกลายเป็นเสียงดังกึกก้องไปทั่วค่าย สุดยอดจริงๆ นี่แหละทหารเกาหลีใต้ เขาไม่เพียงชนะแต่ยังรักษาวินัย คังมินซอกค่อยๆ ปล่อยมือแล้วลุกขึ้นยืนเขาหายใจช้าๆ ก่อนหันกลับไปมองทหาร ในหน่วยที่กำลังเชียร์อยู่ใบหน้าเขายังคงเรียบเฉยแต่ในแววตานั้นคือความภาคภูมิใจที่สงบ ลิซ่านอนนิ่งไปครู่หนึ่งมือกำแน่นดวงตาสั่นระริกเธอพยายามไม่ร้องไห้แต่สุดท้ายก็ห้ามไม่ได้น้ำตาเอ่อขึ้นจนคลอเบ้าเธอรู้แล้วว่า เธอไม่ได้เป็นผู้ชนะอีกต่อไป ความหยิ่งผยองที่เธอเคยใช้เป็นเกราะกำลังแตกสลายต่อหน้าทุกคนเสียงปรบมือที่เธอได้ยิน ไม่ใช่เสียงที่มอบให้เธอแต่คือเสียงที่ตอกย้ำว่าทหารเกาหลีใต้ และคังมินซอกต่างหากที่ได้รับการยอมรับ เธอก้มหน้าลงต่ำน้ำตาหยดหนึ่งร่วงกระทบพื้นแข็ง นี่หรือคือจุดจบของฉัน คำท้าทายที่ฉันเคยพูดออกไปมันกลับย้อนมาตัวเอง ขณะที่คังมินซอกหันกลับไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาเขากล่าวเพียงสั้นๆ แต่ดังก้องชัด นี่คือศักดิ์ศรีไม่ใช่ความเกลียดชัง คำพูดนั้นยิ่งทำให้เสียงปรบมือดังลั่นขึ้นกว่าเดิมราวกับยืนยันว่าผู้ชนะตัวจริง ไม่ใช่คนที่มีแรงมากกว่าแต่คือผู้ที่มีวินัย และยึดมั่นในศักดิ์ศรี และในใจของลิซ่าเธอเองก็เริ่มยอมรับความจริงนี้อย่างเจ็บปวด เสียงปรบมือยังดังต่อเนื่องอยู่รอบสนามขณะที่คังมินซอค่อยๆ ปล่อยมือจากร่างของลิซ่าเขาไม่ได้แสดงท่าทีเยาะเย้ยหรือสะใจแม้แต่น้อยใบหน้านิ่งสงบของเขากลับเต็มไปด้วยความสง่างามเขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงมองลงไปยังหญิงสาวที่นอนหมดแรงอยู่กับพื้นก่อนจะเอ่ยประโยคที่กลายเป็นเหมือนดาบคมกริบฟันใจทุกคน ทหารไม่ใช่เรื่องล้อเล่นและเกียรติไม่ใช่สิ่งซื้อขายคำพูดนั้นก้องไปทั่วทั้งค่ายไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงโห่มีเพียงความเงียบที่บีบคั้นทุกคนให้ตระหนักถึงความหมายลิซ่าพยายามยันกายลุกขึ้นแต่หัวใจกลับหนักอึ้งกว่าร่างกายหลายเท่า ความอับอายพุ่งเข้ามาโจมตีจนเธอแทบไม่กล้ามองหน้าใครดวงตาคู่เดิม ที่เคยเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งผยองตอนนี้สั่นไหวน้ำตาเกาะขอบตาเธอรู้แล้วว่านี่คือความอับอายที่สุดในชีวิต ทหารเกาหลีใต้ที่ยืนเรียงรายรอบสนามมองเธอด้วยสายตาหลากหลายบ้างเต็มไปด้วยความสะใจบ้างแค่สงสารแต่ทุกคนต่างรู้สึกตรงกันสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้แต่คือบทเรียน ไม่นานนักเสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นผู้บังคับบัญชาชาวอเมริกันระดับสูงเดินตรงเข้ามาใบหน้าขึงขังจนบรรยากาศรอบข้างกลับมาตึงเครียดทันทีเขาหยุดยืนตรงหน้าลิซ่าสายตาคมกริบจ้องเธอจนร่างเล็กของเธอแทบทรุด ร้อยโทลิซ่าเสียงเรียกชื่อดังชัดเจนสิ่งที่คุณทำตลอดการฝึกวันนี้คือความไร้วินัยและการเหยียบย่ำเกียรติของเครื่องแบบที่คุณสวมใส่คำตำหนิหนักแน่นเหมือนค้อนทุบเข้ากลางใจลิซ่าก้มหน้างุดน้ำตาไหลเงียบๆเธอไม่กล้าแก้ตัวเพราะรู้ดีว่าทุกคำคือความจริงผู้บังคับบัญชายังกล่าวต่อกองทัพไม่เคยสอนให้ใช้เกียรติของตัวเองมาเป็นเครื่องล่อหรือคำท้าทายต่ำต้อยคุณทำให้กองทัพสหรัฐอเมริกาเสียหน้าและยิ่งกว่านั้นคุณทำให้ทหารเกาหลีใต้พิสูจน์ว่าเขามีเกียรติยิ่งกว่าคุณที่เป็นครูฝึกเสียอีกเสียงเงียบงันโอบล้อมสนามทุกคนยืนนิ่งไม่มีใครกล้าเอ่ยแม้แต่คำเดียว ลิซ่ากัดริมฝีปากเลือดซึมออกมาเล็กน้อย เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเจอสถานการณ์เช่นนี้ แพ้ต่อหน้าศิษย์แพ้ต่อหน้าทหารต่างชาติ และที่เลวร้ายที่สุดคือแพ้ต่อเกียรติของตัวเอง คังมินซอกหันมามองเธออีกครั้งเขาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม เพียงแค่พยักหน้าเบาๆเหมือนจะบอกว่า บทเรียนนี้จบแล้วเหลือเพียงเจ้าของมันที่จะยอมรับหรือไม่ ลิซ่าทรุดเข่าลงช้าๆมือกำแน่นสะอื้นออกมาเบาๆเธอพึมพำในใจ ฉันแพ้แพ้อย่างหมดรูปและไม่ใช่แค่ต่อร่างกายแต่แพ้ต่อหัวใจของทหารคนหนึ่งที่มีเกียรติจริงๆ ทหารทั้งค่ายเฝ้ามองภาพนั้นหลายคนถึงกับถอนหายใจยาวๆเหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์ใหญ่ ที่สั่นสะเทือนใจไปด้วยพวกเขารู้แล้วว่าวันฝึกวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาแต่คือวันที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม ท้ายที่สุดผู้บังคับบัญชาชาวอเมริกันก็ประกาศเสียงดัง นี่คือบทเรียนของทั้งค่าย ไม่ว่าคุณจะมาจากชาติไหนตำแหน่งใดเกียรติศักดิ์ทหารคือสิ่งที่ห้ามนำมาล้อเล่น เสียงนั้นสะท้อนก้องจนทุกคนยืดตัวตรงโดยอัตโนมัติ ค่ายฝึกที่เคยเต็มไปด้วยความกดดันจากความหยิ่งและอคติของครูฝึกหญิง ตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ทุกนายต่างเข้าใจแล้วว่าเกียรติยศไม่ได้อยู่ที่ปากพูดแต่อยู่ที่การกระทำ และบทเรียนนี้จะถูกจารึกในความทรงจำของทุกคนตลอดไป หลังเหตุการณ์ที่สนามฝึกเพียงไม่กี่ชั่วโมงคำสั่งด่วนก็มาถึงอย่างเป็นทางการ ร้อยโทลิซ่าถูกปลดออกจากหน้าที่ครูฝึกทันทีด้วยข้อหาสร้างความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงของกองทัพสหรัฐ และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าทหารพันธมิตรการตัดสินใจครั้งนี้ชัดเจนและเด็ดขาดราวกับเป็นการประกาศให้ทุกคนเห็นว่ากองทัพไม่เคยปล่อยให้ความหยิ่งผยองและอคติส่วนตัวมาทำลายเกียรติยศที่สั่งสมมานาน เสียงซุบซิบในค่ายดังไปทั่วแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยเยาะเย้ยมีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงจังและการตระหนักรู้ทุกคนเข้าใจว่าเรื่องนี้คือการเตือนสติไม่ใช่แค่ลงโทษคนผิด คังมินซอกในฐานะผู้ที่ยืนหยัดบนเวทีของความจริงเขาไม่ได้ฉลองชัยไม่ได้แสดงความภาคภูมิใจจนเกินงามเขาเพียงยืนสงบมองเพื่อนทหารทั้งหลายด้วยสายตาที่อบอุ่นแต่มั่นคงเสียงของเขาดังขึ้นกลางสนามฝึกอีกครั้ง กำลังแท้จริงไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือหัวใจและศักดิ์ศรี คำพูดนี้สั้นกระชับแต่ทรงพลังอย่างยิ่งทหารทุกนายต่างยืนนิ่งรับฟังด้วยหัวใจพวกเขาเข้าใจทันทีว่ากำลังที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการชนะการต่อสู้ด้วยหมัด หรืออาวุธแต่คือการชนะใจตนเองการรู้จักควบคุมอารมณ์ และการรักษาเกียรติของเครื่องแบบที่สวมใส่ บรรยากาศทั้งค่ายเหมือนเปลี่ยนไปทหารหนุ่มสาวที่เคยเห็นการฝึกเป็นเพียงการแข่งขันเริ่มมองมันเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองหลายคนเงียบลงหันกลับไปทบทวนคำพูดที่ตนเองเคยพูดอย่างไม่คิดหรือการกระทำที่อาจดูเล็กน้อยแต่ส่งผลร้ายแรง คำพูดเพียงคำเดียวอาจทำลายทั้งตัวเองและประเทศชาติหนึ่งในครูฝึกอาวุโสพูดขึ้นเบาๆและเสียงนั้นเหมือนสรุปทุกอย่างได้ครบถ้วน ลิซ่าในตอนนี้ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เธอถูกนำตัวออกไปอย่างเงียบๆแต่ชื่อของเธอจะถูกจดจำไว้ไม่ใช่ในฐานะครูฝึกผู้เก่งกาจ หากแต่เป็นตัวอย่างของความผิดพลาดที่ทุกคนต้องหลีกเลี่ยง ในทางตรงกันข้ามชื่อของคังมินซอกลับถูกจารึกไว้ในหัวใจของเพื่อนทหารเขาไม่ได้ชนะเพียงเพราะทักษะการต่อสู้แต่เขาชนะเพราะรักษาศักดิ์ศรีไว้ได้แม้ยามถูกท้าทายอย่างไม่เป็นธรรมนั่นทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งทั้งกายและใจ เมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างครูฝึกหญิง ผู้หยิ่งผยองและทหารเกาหลีใต้ผู้มั่นคงในเกียรติก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในค่ายฝึกพิเศษทุกครั้งที่มีทหารใหม่เข้ามาเรื่องนี้จะถูกหยิบยกขึ้นเพื่อสอนว่าอย่าประมาทเกียรติอย่าดูถูกหัวใจของทหาร ตำนานนี้ไม่เพียงสอนให้ทหารรุ่นใหม่เคารพในกฎระเบียบ และวินัยแต่ยังปลูกฝังให้พวกเขาเข้าใจว่าทุกคำพูดและการกระทำในฐานะทหารล้วนมีน้ำหนักเกินกว่าชีวิตส่วนตัวเพราะมันอาจสะท้อนถึงทั้งหน่วยงานกองทัพหรือแม้กระทั่งประเทศชาติ สุดท้ายสนามฝึกแห่งนั้นกลับคืนสู่ความเงียบสงบแต่ในใจของทหารทุกคนยังคงก้องไปด้วยบทเรียนที่ได้จากวันนั้น กำลังแท้จริงอยู่ที่หัวใจและศักดิ์ศรี